ชุมทางศรีราชา E A E A E A
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเกงกิจะพาทุกคนมาเที่ยวที่สถานีรถไฟชุมทางศรีราชานะคะ ซึ่งสถานีแห่งนี้จะตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ พอมาถึงภาพแรกที่เราเห็นก็คือหัวรถจักร QC จำนวนมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งน้องเกงกิก็ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งหัว QC เหล่านี้หลังจากผ่านกระบวนการทดสอบและตรวจรับก็จะนำไปใช้งานต่อไปค่ะ มักมีคนถามว่าทำไมชอบพาน้องเกงกิมาดูรถไฟ ก็ลองชมภาพต่อไปนี้ดูนะคะ
E A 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 E ป๊าป๊าใส่น้ำเข้ามาหน่อย ป๊าป๊าใส่น้ำ G A มาน้องมานั่งนู้นทำไม โอ้ย คุณคันด้วยคุณฟันกล้วย แต่ฉันไม่นั่งคิวขี้ไป ไม่น่า อะไรบุงบุง อะไรบุง
เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าน้องเกงกิจะมีความสุขและตื่นเต้นทุกครั้งที่มาดูรถไฟ แม้ว่ารถไฟที่เห็นจะเป็นหัวรถจักรคันเดิมๆก็ตามค่ะ รถไฟส่วนใหญ่ที่มักผ่านสถานีรถไฟชุมทางศรีราชาแห่งนี้ มักจะเป็นรถสินค้านะคะ ที่จะบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ รวมถึงรถก๊าซแล้วก็รถน้ำมันด้วยค่ะ ซึ่งรถก็ไม่ได้ถี่มากนะคะ แต่ก็จะมาเรื่อยๆเลยค่ะ ให้น้องเกงกิได้ดูกันอย่างเพลิดเพลินทีเดียวเลยนะคะ
ชุมทางศรีราชา ชุมทางศรีราชา
ชุมทางศรีราชา
ส่วนรถคันนี้ก็เป็นรถก๊าซปิโตรเลียมเหลว ซึ่งขบวนยาวมากๆเลยล่ะค่ะ
น่าเสียงเหมือนกัน ใช่
นอกจากขบวนรถสินค้าแล้ว ขบวนรถที่รับส่งผู้โดยสารปกติก็มีนะคะ อย่างวันนี้เรากำลังรอดูรถขบวน 284 จากภูตาหลวงเข้ากรุงเทพกันค่ะ แต่ก่อนที่รถจะมา เราก็ขอมาเดินชมหัวคิวซี่ใกล้ๆก่อนนะคะ ในช่วงที่เราไปดูนี้เป็นช่วงที่เขากำลังทดสอบการใช้หัวรถจักร QC ในการลากตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งสินค้ากันค่ะ เอาละค่ะ รถไฟขบวน 824 กำลังจะมาแล้ว น้องเกงกิเลยมาเตรียมรอโบกธงแล้วค่ะ
ที่นี่สถานีชุมทางศรีราชาที่นี่ สถานีชุมทางศรีราชา แต่ผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ
เอาละค่ะ ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว อาจจะเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ย้ำกับน้องเกงกิก่อน วันนี้เรามาดูรถไฟเฉยๆนะ ไม่ได้มาขึ้นรถไฟค่ะ น้องเกงกิก็เลยจะมีอาการงอแง อย่างที่จะเห็นต่อไปนี้ล่ะค่ะ
โอ้ป่าป่าไปขึ้นรถไฟกันป่าป่าป่าขึ้นไปขึ้นรถไฟกันป่า ป่าป่าป่าไปขึ้นรถไฟ ไปขึ้นรถไฟกัน
ไปทางไหน
เออไปขึ้นรถไฟที่กรุงเทพกันป่ะ ไปนั่งขึ้นไปไปขึ้นรถไฟได้ไหมนั่งรถแล้วไปขึ้นรถไฟได้ไหมนั่งได้ไหมครับ
มันเดินย้าย เดินไป ย้ายเดินตรงนี้ไป
ก็เนี่ยแหละค่ะ ตอนแรกว่าจะตัดคลิปจบตรงนี้แล้ว ปรากฏว่าไม่จบค่ะ เพราะน้องเกงกิอยากจะไปขึ้นรถไฟอีก ทีนี้ทำยังไงล่ะคะ อ้าว ก็ต้องขับรถไปดักรถไฟสิคะ และแล้วเราก็ถึงสถานีคลองหลวงแพ่งแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเราจะมาดักขบวน 824 เมื่อกี้ เพื่อขึ้นจากตรงนี้ไปลงสถานีหัวตะเข้ แล้วนั่งกลับมาอีกรอบค่ะ ดูหน้าเด็กสิคะ เลิกงอแงแล้วพอรู้ว่าจะได้ขึ้นรถไฟค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่ ขบวนรถที่ 284 ต้นทางสถานีบ้านภูตาหลวง
ไปกูจะลวง
ปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถจะเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่ 4 ครับ ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางปลายทางกรุงเทพ ให้รอขึ้นรถได้ในชานชาลาที่ 4 ครับ
ที่ครับ เดี๋ยวเราจะเอา คอน้องแป้งไป บาลาคี
หัวตะเข้
นั่น
เอาละค่ะ รถไฟคันเดิมของเรากลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ แต่คราวนี้เราจะได้ขึ้นไปนั่งแล้วล่ะค่ะ การที่พาน้องเกงกิมาขึ้นรถไฟที่สถานีนี้ ไม่ได้เป็นการสปอยน้องจนเกินไปนะคะ เพราะคุณพ่อคุณแม่ได้คุยกันแล้วว่าจะพาน้องมาที่สถานีนี้อยู่แล้ว แต่แค่ว่าเราเปลี่ยนแผนมาให้เร็วขึ้น แล้วก็พาน้องมาขึ้นรถไฟเลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีแผนนี้อยู่แล้ว เราก็คงต้องคุยกับน้องให้เข้าใจค่ะ ว่าเราไม่สามารถพาน้องขึ้นรถไฟวันนี้ได้จริงๆ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแล้วจะพาขึ้นแน่นอนค่ะ
เราต้องมานั่งไหวไหม
เพียงแป๊บเดียวเราก็ถึงสถานีหัวตะเข้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงที่นี่ก่อน
ต้องรอรถไฟต่อค่ะลูก
แล้วก็ซื้อตั๋วกลับไปที่สถานีคลองหลวงแพ่งเหมือนเดิมค่ะ
ที่สถานีวัดตะเข้ที่สถานีวัดตะเข้ท่านผู้โดยสารที่
วันนี้เกงกิโชคดีได้เจอคุณอาเจ้าหน้าที่ใจดี เลยได้มีโอกาสดูการทำงานใกล้ๆเลยล่ะค่ะ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถ
เมื่อกี้หนูมาบอก
ธรรมดาขบวนที่ 284เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพโคราชโคราช
สวัสดีครับ อยากส่งให้ถูกนะ
ทุกสถานีทางขบวนให้ที่เรียบร้อยครับ
ให้ถูกได้ไหม อุ้ยอุ้ย ของจริงไหมเนี่ย เขินเขิน เอาดูอ๋อดูนาฬิกาดู ได้แล้วเราไปซื้อตั๋วต่อ
ได้มาแล้วค่ะ ตั๋วจากสถานีหัวตะเข้กลับคลองหลวงแพ่ง แต่ตอนนี้เรายังเหลือเวลาอีกเล็กน้อย ก็เลยขอเดินสำรวจสถานีหัวตะเข้ก่อนนะคะ จริงๆแล้วที่น้องเกงกิไปสถานีศรีราชา ก็หวังว่าจะได้พบกับหัวรถจักร CSR ซึ่งเป็นหัวรถจักรที่ลากขบวนสินค้านะคะ แต่กลับไม่เจอเลยค่ะ โชคดีที่เราได้มาพบหัวรถจักร CSR ที่สถานีหัวตะเข้ที่นี่ล่ะค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ขบวนรถ 379 ที่จะพาเรากลับไปยังคลองหลวงแพ่ง ลืมบอกไปนะคะ ราคาแค่คนละ 2 บาทเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวเราก็ลงแล้ว
ถ้าใครยังจำรถขบวนสินค้าที่ทดสอบใช้หัว QC ลากที่ศรีราชาได้ เรามาสวนกับเขาตรงนี้พอดีเลยค่ะ โชคดีจริงๆเลยค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงสถานีคลองหลวงแพ่ง จุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าแค่อยากจะไปดูรถไฟที่สถานีศรีราชา แต่กลับกลายเป็นทริปนั่งรถไฟแทนซะงั้น ถ้าใครอยากติดตามคลิปการเดินทางสนุกๆของน้องเกงกิแบบนี้อีก ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปน้องเกงกิจะมีอะไรฝากมาบอกทุกคนด้วยค่ะ
สบายใจยังคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเกงกิด้วยนะคะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ